วอกแวก
นี่เป็นไงเป็นไงมึงเห็นความรุ่งโรจน์สดใสของ PONGKOOL ยี่สิบสี่หรือยังเอ็ม <laughs> ไม่ใช่อันนี้นู่น
โถนี่มาอยู่นี่
นี่คือที่ดินเปล่าที่กำลังจะก่อกำเนิดนะครับบริษัท PONGKOOL ยี่สิบสี่ขึ้นมาตรงนี้บอกกับทุกคนไม่ว่าผมบอกกับลูกค้าไว้เลยนะครับรับลูกค้าตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับตั้งแต่
ถมที่ดินเลยถ้าใครถมที่ดินอะอยากเป็นลูกค้าถมที่ดินเอามา
มาได้หมดผมบอกอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยจริงๆ
แต่นี่เห็นไหมเห็นความเติบโตของปูนยี่สิบสี่ยังตอนแรกมาเนี่ยบริษัทไม่มีนะพอจบปีนี้คือไม่มีบริษัทแล้วนะครับ
มีอยู่
เป็นไงอุ้ยอีเหี้ยอุ้ยอีเหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ยังไงตรงนี้มันจะขึ้นเป็นตึกกี่ชั้นนะแปด
นี่คุณถ่ายไปอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูนี่ทำตึกร้อยสามสิบสี่ชั้นด้านหลังก็เป็นสไลเดอร์ไหลลงมารีบตรงนี้และด้านหน้านี่ก็คือจอดรถได้สี่สิบเอ็ดคัน
สี่สิบเอ็ดคัน
พี่คิดว่าพี่เติบโตแล้วใช่ไหมน้องไปรู้ข่าวมา
อะไร
จำวันก่อนได้ไหมที่เราเจอโจอี้ที่ธนาคาร
จำได้ที่มันบอกมันไปเบิกตังค์ซื้อกล้วยแขกอ่ะ
ไม่ใช่น้องไปรู้ความลับมาเขาซื้อบ้านหลังตั้งยี่สิบเจ็ดล้าน
ไอ้โจอี้
ใช่
ซื้อบ้านหลังยี่สิบเจ็ดล้าน
ใช่พี่แพ้แล้ว
กระจอกเลยไอ้เหี้ยกูกำลังเอิดอยู่
ไม่มีประโยชน์เลย
อยู่ดีกูด้อยค่าเลย
แพ้แล้ว
นี่จริงปะเนี่ย
จริง
มันไม่บอกเลยเลยวะ
แล้ววันนี้ไปสืบมาเขาว่าไปโอนไอ้นี่กันบ้านกันที่หมู่บ้านเนี่ย
หืม
จริง
มึงไม่คิดจะบอกอะไรกูเลยใช่ไหม
แต่ประเด็นก็คือเราจะไปแบบธรรมดาไม่ได้นะพี่เดี๋ยวเขาจำเราได้
พี่นี่คือการปลอมตัวนี่คืออันดับหนึ่ง Come on let's dance let's do it นี่เปิด คอยดูเลยเต็มตัวเลย ฉันหวัง
แจ็คสันหวังว่าอะไรโบโซ่ตามาน
เฮียทำไมสภาพกูเหมือนไม่แจ็คสันหวังวะไอ้โจอี้อ่ะมันยังไม่รู้ว่าเรามาเดี๋ยวเพื่อเราแบบเผื่อเผื่อเจอไงเขาพาใครมาซื้อบ้านไง เดี๋ยวกูวอถามก่อนอ๋อปิมนี่มายังเนี่ยเดี๋ยวยามมันจับไปปิมได้ข่าวมาบอกเลยนะสายเปลี่ยนวอสองวอแปด
จิ้งเหลนนาคีเรียกตุ๊กแกบินตอนนี้เหมือนจะเห็นแวบๆมีรถเข้ามา
เชี่ยมาแล้ว ไป ไปดูต้องตามจับมันให้ได้
วอกแวก
นี่ไงโจอี้มันมาคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวดูในรถก่อนดิ เฮียมาคนเดียว
มันไม่เห็น
มันจะไปเห็นได้ยังไงมันรู้เรื่องอะไรที่ไหนแล้ว
เราต้องไม่เสียงดังค่อยๆย่องเข้าไป
ทำไมไม่เลื่อนน่ะ ประตูมันเลื่อนนะทำไมไม่เลื่อนน่ะ โจอี้กูจับมึงได้แล้วนี่มึงมาแอบซื้อบ้านอยู่เรา
บุญบั้งไฟเดือน
เฮ้ยหลังใหญ่นะเนี่ยแล้วแรกนึกว่าหลังเล็กเฮ้ย
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
คุณโจอี้คุณโจอี้ภูวศิษฐ์
ครับ
ผมเนี่ยปลอมตัวมาเพราะว่าเข้ามาในบ้านนี่ยังไม่นี่นะคุณ
โอ้พี่บ๊อบ
คราวที่แล้วเนี่ยไปคอนโดแบบนี้มึงไม่ได้ซื้อจริง
ไม่ครับไม่แพงเลยครับคอนโดเนี้ย
โฆษณาเหรอ
ไม่ไม่ครับในนี้อันนี้เป็นบ้านจริงครับบ้านจริง
นี่ซื้อจริงๆเหรอเนี่ย
ครับ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
ไอ้โจอี้มึงซื้อบ้านยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ย
ไม่ครับ
เมื่อวันก่อนที่ไปธนาคารพี่ได้ยินกับหูเลยโจอี้กู้เงินยี่สิบเจ็ดล้านซื้อบ้าน
ไม่ใช่ครับผมซื้อกล้วยข้างๆยี่สิบบาทข้างล่างแล้วกู้กู้
อ๋อซื้ออ๋อซื้อซื้อกล้วยยี่สิบบาท
แล้วก็อีกเจ็ดล้าน
กู้บ้านอีกเจ็ดล้านกว่า
อ้าว
ใช่ครับ
หูไม่ดี
เราอะคราวหลังเราจะเสือกเราต้องแบบเราต้องมีเสือกแบบมีคุณธรรมบ้างวันนี้ซื้อบ้านอันนี้ซื้อจริงๆนะยืนยันกับคนดู
ครับ ใช่ใช่ครับก็กู้ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้บ้านนี้เลยครับ
แหมแล้วดูนิ้วเนี่ยเดี๋ยวนี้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 นิ้วเขามีทาเล็บทาอะไรเนี่ยมึงดู
เอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ ใครท้าให้ใครท้าให้
ไปเองครับไปเองครับ
ไปครับ
อ่า อะไรก็พาผมเดินดู
ได้ครับ
รอบบ้านหน่อยว่าพื้นที่ยังไงเนี่ย
นี่คือต้นอ่าต้นสำสา
ไม่น่าใช่ไอ้สัตว์
ต้นอะไรครับพี่บอม
ไม้จำฉามันไม้โลงอะ
เอาละครับ แล้วไม่ใช่
ไอ้สัตว์แต่ว่าบ้านมันมีพื้นที่แล้วก็
นี่ครับ
ช่วงประมาณนี้อันนี้เที่ยงนี้บ้านยังมียังมีร่มนะยังเย็นอยู่นะ
ใช่ครับ
ร่มเย็น
ก็กล่าวว่าที่สมมุติถ้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ปูเสือกินหมูกระทะกับยายกับแม่อะไรแบบนี้
อ๋อโอ้แต่ว่าเดี๋ยวนะทุกบ้านเขาจะเห็นยายกับแม่มึงนั่งปูเสื่อตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าพื้นที่มึงนี่คือตรงนี้คือถนนนะ
ดิ่งไปเลย
แล้วแบบทุกคนกินหมูกระทะครับ
เอออันนี้คือห้องอะไร
อันนี้ผมเอาไว้เป็นห้องห้องเล่นเกมครับพี่ป๊อป
นี่มีห้องเล่นเกมเอาตังค์ห้องเล่นเกมอ่ะเอาโต๊ะหินอ่อนให้ย่าให้ยายให้แม่ซะหน่อยมึงไม่ต้องให้แม่นั่งแบบ
หรือลูกค้าโต๊ะหินอ่อน
เสื่อ
เฮ้ยโต๊ะหินอ่อนเหรอครับ
อุ๊ยโต๊ะหินอ่อนเข้า
โต๊ะอ่อนเขาจะนี่นี่ครับเนี่ยผมมีโต๊ะหินอ่อนตรงนี้วางไว้ตรงนี้เนี่ย
ไหนลองนั่งสิ
ก็จะนี่เท้าคางนั่งแต่งเพลงก็นี่ดีดกีตาร์ตรงนี้เลยแบบแต่งเพลง
เออ ทีวีอ่ะ
ทีวีโหผมกราบเลยครับ
แปดสิบนิ้ว
โอ้มันจะใหญ่ ต้องถอย
เอามันเล่นเกมไอ้เอ็ม
ยี่สิบนิ้วก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบนิ้วมันเท่าไหร่พี่บ๊อบ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยยี่สิบนิ้ว ถ้าโซฟาเข้าก็ได้ chandelier เอาไหม
คืออะไรครับพี่บ๊อบ
คืออะไรครับพี่บ๊อบ
แชน chandelier อ่า
ไอ้นี่ไงที่ซันต้าเขาใช้ขี่อ่ะ
ใช่นั่นมันกวางเรนเดียร์ทุย
กวางเรนเดียร์
ไป
ครับ
โหพื้นที่กำลังดี
นี่ ห้องโถงครับพี่ป๊อป
เสียงกล้องหน่อยนะครับทุกคน
ว่าจะติดทีวีตรงนี้ครับกี่นิ้วดีครับพี่ป๊อปคิดว่า
ทีวีตรงนี้เนี่ยประเด็นมันคือโซฟามึงต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
ระยะที่มึงห่างจากโซฟากับทีวีเนี่ยคือระยะที่มึงสามารถเอาไปคูณทีวีได้กูว่าถ้าประมาณสักหกสิบกว่าแต่ถ้าตรงนี้ถ้าแบบสมมุติสักเจ็ดสิบแปดสิบก็อาจจะใหญ่ไปสำหรับพื้นที่ที่นั่งดูตรงนี้แต่ถ้ามองถึงในมุมว่ายายกับแม่ นั่งกินแล้วเปิดไอ้นี่แล้วเข้ามาได้ก็
อ๋อมันเปิดได้เหรอครับเนี่ย
อ้าวบ้านมึงไม่ใช่เหรอโจอี้
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยก็ดี ผมก็เพิ่งรู้
นี่ไง
อ๋อดีเลยครับ นี่
เรียกเรียกแม่เรียกยาย
แม่เพิ่งโทษทัดครับโทษทัด
ไฟนี่ถ้าเป็น smart home เป็นไงเข้ามาถึงก็ ปึ๊บ
ได้เหรอครับพี่บ๊อบ
นี่ไงนี่ลูกค้า smart home เข้าได้
เหรอครับโอ้โหดีเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ว่าจะวางโต๊ะข้าวครับ
โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว ว่าผมจะติดแอร์ตรงนี้
เอางี้ลูกค้าแอร์ ติดต่อใครได้ได้จะอยากจะเข้าติดต่อใครได้
ก็ติดต่อผู้จัดการก็ได้ครับ
ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับพนักงานแล้วก็ลูกค้าเข้าได้เลยครับ
อ่า
บ้าน
นะ
นี่ครับ
อันนี้ห้องครัวนี่เขาก่อไว้เฉยๆนี่คือยังไม่ได้มี
ใช่ครับยังยังไม่ได้วาง
เดี๋ยวนี้เขามีการทำแบบห้องครัวแบบ ตกแต่งพิเศษสวยงามเข้ามาถึงแล้วเขาแล้วก็มาจัดการห้องครัวให้โจอี้ได้ก็คือได้เลย อยากได้อะไรมั่งตรงนี้
เขาจะแถวนี้คือจะเป็นก็อยากวางเป็นเตาแก๊สได้เลยแล้วแบบทำนู่นนี่นั่นได้เลย
นี่เขาวางไว้เป็นแบบเป็นแง่งสำหรับเอาเตาแก๊สมาวางได้เลย นี่ขึ้นมาชั้นสองโอ้โห
นี่คือทีแรกว่าจะให้ห้องพี่สาวแต่ว่าพี่สาวบอกว่าไม่เอาให้แม่ให้แม่อยู่
พี่สาวบอกว่าไม่เอากูไม่อยู่กับมึง แล้ววิวของห้องแม่นี่คือวิวสวยเลยเพราะว่าเป็นวิวของหมู่บ้านอื่น
<laughs> แม่ก็สามารถทักทายกับพี่คนที่อยู่บ้านหลังนี้ได้เลยครับ
เป็นวิวหมู่บ้านแอม
เอาละครับ
ใช่
อันนี้ห้องพี่
อันนี้ห้อง
ห้องพี่สาวครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกพี่สาวไม่เอา
เราไม่ได้ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับผมให้มันเลยก็เลยให้แม่คือที่ให้พี่สาวเพราะว่าเขาเผื่อแฟนแฟนมาอะไรเนี่ยแฟนมาก็เดี๋ยวจะได้อยู่ด้วยกันสองคนแล้วก็มันจะกว้าง
อ๋อ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
smart home เหรอ
นี่เป็นระบบเอ่อแครินอลเอทานอยเป็นอ่า
แคนนอลเอทานอย นะนี่
<laughs> มันคืออะไรอ่ะพี่บ๊อบมันคืออะไรอ่ะพี่บ๊อบ
กูจะไปรู้เหรอ <laughs> มึงพูดมาตั้งเยอะ
น่าจะเตือนภัยหรือเปล่าอะไรไม่รู้
ใช่อาราม
อ๋อ alarm
อ๋อโทร
อันนี้ห้องโจอี้
ห้องน้ำครับห้องน้ำเราใช่ห้องผม
อันนี้เขาจะนี่เหรอ
ใช่ผมนอนห้องนี้
เออดีว่ะ
อ๋อเป็นเขาไม่มีห้องน้ำในตัวสองอันนี้ก็ต้องมาใช้ร่วมกันตรงนี้
ใช่ครับก็เลยให้ แม่พี่สาวได้ใช้ร่วมกันตรงนี้และนี่คือ
หืม
เขาบอกว่า
ผมจะเอาหมามาเลี้ยงในนี้ครับ
ฮะ
<laughs> นี่ห้องผมครับนี่ห้องผม
มึงจะหมามาเลี้ยงในนี้
<laughs>
จริงๆแล้ววิวมัน เอ็กซ์เพิร์ท นะมองระยะไกลๆเห็นจินตนาการล้ำๆยาวๆได้ถ้าพูดถึงแบบไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องการแบบถนนมันพุ่งเข้ามาตรงของบ้านอะด้วยความเปิดของมันแล้วมันสวยงาม
ครับ
ไอ้พวกฮวงจุ้ยที่ถนนพุ่งเข้ามาแต่ประตูบ้านไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ย มันมีวิธีการแก้ไขได้
แล้วไหนคือห้องมาดามคาริสา
อ่ะ
อุ๊ย
คุณจำได้ไหมเทปที่คุณคาริสาไปซื้อบ้านนะคุณไปเลือกห้องไว้แล้วนะ
เหรอครับเขาเขาทำห้องเขา
ใช่
อันนี้เป็นห้องของโจอี้ป่ะ
เป็นห้องรับแขกโจอี้มาอยู่ได้
อ่า
แต่ถ้าเหมือนแบบสนิทขึ้นก็จะได้ขึ้นชั้นบน
แล้วบ้านหลังนี้มีห้องของคาริสาหรือเปล่า
มีครับ นี่เลยครับ
นอนเหมือนหมาโกลเด้นนะจุ๊บเหม่ง
จีเมมีอะไรจีเมมีอะไร
จุ๊บเหม่ง
บ้านมีกังหันด้วยโจอี้
ดีมากเลยอ่ะ
อันนั้นก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่งมึงเทควิวสามหมู่บ้านเลยเนี่ย
นี่ตรงนี้ผมชอบมากเลยครับพี่บ๊อบไม่เป็นมุมโปรดของผมเลย
มึงจะทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้ผมจะเอาแบบเอาโต๊ะมาวางนั่งแล้วก็แบบชิว
ๆนี่ไงโต๊ะเอาดอเนี่ย
โต๊ะเอาดอครับนี่ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก็นั่งมานั่งแบบนั่งเล่นคนเดียวครับนั่งเล่นแต่งเพลงอะไรแบบนี้ครับ
ฮะ
ผมมีผมคนเดียวเนี่ยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอ้โห
นี่มันมีคนพิเศษคนสำคัญของคุณ
ครับ
เขาน้อยใจนะคุณบอกคุณอยู่คนเดียวเขาส่งคลิปมาด้วย
ใครครับเนี่ย
เปิดให้ดูได้ไหม
ได้ครับ
ตอนนี้เกิดอาการเศร้ามากนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าทุกคนเขาจะยกกองไปบ้านใหม่โจอี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราถูกตัดออกจากกองครอบครัวนี้เมื่อไหร่แบบทำไมไปเราก็ไม่ชวนไม่เกินไม่บอกรู้ป่าวว่าเนี่ยซื้อบ้านใหม่ยังเพิ่งรู้เลยว่าโจอี้ซื้อบ้านใหม่อ่ะคือมาดามไม่ใช่คนที่โจอี้จะนึกถึง เกรงใจใส่ใจอีกต่อไปคือความคู่จิ้นของเราหรือความแบบน่ารักที่เราเคยสร้างกันมาก็คือไม่มีอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเขาแบ่งใจไปให้ใครเหมือนกันนะคือช่วงหลังแบบไปอัดเสียงบ้านพี่เดือนเนี้ยก็ไม่เจอไม่รู้ไปไหนโทรตามก็แบบทำเสียงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบ้านใหม่ก็ไม่ชวนไปทีบ้านเรานะเราให้ไปเลือกเลยว่าเอออยากจะนอน
ห้องไหนทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนู้นน่ะก็คือแบบอะไรก็เราไงงงมาก
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
เขามีโอกาสน้อยใจนะคุณมีอะไรจะชี้แจงไหม
ไม่มีเลยครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็มีเพิ่งเจอกันแต่แต่ยังไม่ได้เจอตัวจริงเดี๋ยวเอาเอาห้องไว้ให้ครับ
แม่ให้ให้คาริสาเนี่ยเหรอ
ครับ
ระวังมีคนอื่นน้อยใจนะ
เอาเอาเอามีอีกแล้วครับเนี่ย
มี
อ๋อมีเยอะจัง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จากการทำงาน สี่สิบแปด วันต่อหนึ่งเดือนของคุณโจอภสในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็ส่งผลให้ในที่สุดเขามีบ้านของตัวเอง
เยี่ยมอะไร
เดี๋ยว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 พอยก่อนเลยคุณมีอะไร
ผมก็ยิ้มปกติไง
ดีเข้ามาในชีวิตแล้วก็เฮงๆปังๆ ปีหน้าก็ อืมทำงานสักเจ็ดสิบวันต่อหนึ่งเดือนไปเลย เอาเยอะไปนะยังไงก็ขอให้มีงานเข้ามาตลอดตลอดเยอะๆแล้วกันนะแล้วก็ขอให้ยังมีเวลาได้พักผ่อนบ้าง
ใจดีกว่าให้ยังมีเวลา
ใช่
แน่
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณ
ไง
มาดามแล้วก็คุณเจนนะครับก็ผมจะไม่จ้างคนยกของ
อ๋อให้เขามาช่วยยก
ยกเองครับ
ใจมึงมันได้เหมือนกันนะน้องก็ตัวเล็กๆนิดเดียว ถ้ามึงจะเอาคนช่วยยกอ่ะคาริสา มึงเห็นจังหวะ จังหวะมันออกกำลังไหมเออ นี่ห้องน้ำนี่
ผมจะอาบแค่
อุ้ย
อาบห้องนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮียคนดี
นี่เลย หวัดดีนกหวัดดีฟ้าไปแล้ว
โจอี้มึงทุบอันนี้ทุบอันนี้
จะได้เอา
แล้วมันจะได้เอาดอแบบ
ไอ้ที่นั่นมันตรงกับถนนเลย
มึงก็เป็นคนเปิดเผยไงคราวนี้มึงแบบเปิดเลยเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยนี่ไงถ้ามึงทุบนี่โจอี้
เออทะลุนี่ไง
นี่ไง
เขาก็จะเห็นเราใช่ไหม
ใครจะไปเห็นแล้วจังหวะคนวิ่งมาเขาก็ขับรถมาด้วยเขาจะรีบกลับบ้านเขาก็ไม่มาดูมึงหรอก ฮัลโหล
อาบน้ำด้วยกันไหมครับ
เอออันนี้บอกเลยนะว่าลูกค้านี่สามารถเข้ามาได้ที่คุณโจอี้ภูวศิษฐ์นะติดต่อไปที่ผู้จัดการของเขาได้เลยนะคุณเดือน หรือว่าถ้าคุยกับคุณเดือนไม่รู้เรื่องก็ไปคุยกับคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ ได้หมดทุกอย่างไฟฟ้าประปา
เครื่องครัวเครื่องห้องน้ำโซฟา
เพราะว่าไม่มีอะไรเลยบ้านหลังนี้เข้ามานี่ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรเลยเนื่องด้วยพี่ป๊อปมาขึ้นบ้านใหม่ของผมเป็นคนแรกผมว่าขอเลี้ยงข้าวพี่ป๊อปเลยกัน
เฮ้ยเตรียมมาแล้วเหรอ
เตรียมมาแล้วครับ
เออกูยังเพิ่งเห็นมึงกิน
กินขนมอะไรอยู่เลยข้างล่าง
กินลองท้องกิน
อ๋อโอเค งั้นเข้าไปดูข้างล่างครับวันนี้เลี้ยงเลยอ่ะเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ <laughs> นี่ผมก็จะพายายมานั่งกินส้มตำไก่ย่างตรงนี้แหละ
อ๋อนี่นี่คือจำลองวันนี้จำลองให้ดู
จำลองครับ
อ๋อ
นี่
เหยียบมันนี้หน่อยกูได้ไม่ต้องกูได้ เออทำไมถึงชอบหมู่บ้านนี้
เพราะมีสวนแบบนี้ครับเดินเล่นรอบสวนได้มีต้นไม้เยอะครับก็ชอบภาพวาดไว้พาหมามาเดินเล่น
คือเอาไอ้ตุ้งมา
ใช่ครับ
คุณวาดฝันไว้ว่าตอนทำงานแล้วคุณจะได้มีบ้านแบบเร็วขนาดนี้
ทีแรกผมฝันไว้ว่าไม่คิดว่าจะมีบ้านเร็วขนาดนี้เพราะว่ากะว่าจะเก็บตังค์ทำบ้านร้อยเอ็ดโดยที่ตัวเองก็แบบไปอยู่ทุรักทุเลที่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้
หมายถึงว่ามึงคิดว่ามึงนอนที่ไหนก็ได้แต่อยากให้แบบให้ยายกับแม่อยู่ดีก่อน
ใช่ครับแต่พอพอมาปีนี้มันก็เออมันก็เนี่ยได้บ้านก่อนก็เลยวางแผนไว้ว่าเนี่ยได้บ้านตรงนี้แล้วเขามาอยู่ตรงนี้ก่อนผมจะก็จะสร้างบ้านซ่อมบ้านที่ร้อยเอ็ดครับ รีโนเวทบ้านที่ร้อยเอ็ดคือก็จะสร้างบ้านที่นู่นก็ให้ครอบครัวมาพักที่นี่ก่อน
ทีนี้บ้านหลังแรกเลยนะเนี่ยใช่ไหมที่แบบที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองตอนกูมีบ้านหลังแรกความรู้สึกแม่งประหลาดเหมือนกันนะการเข้ามาในบ้านแล้วเป็นแบบทรัพย์สินของเราเองอะแบบปูนอิฐหินดินทรายทั้งหมดแม่งคือเงินของมึงอะมีความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ แค่รู้สึกว่าแม่กับพี่สาวจะได้อยู่พร้อมหน้ากันเลย
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นนอกจากเป็นน้ำพักน้ำแรงของมึงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่คนฟังคนดูเขาร่วมสร้างมาให้มึงด้วยเนี่ยคุณมีอะไรจะบอกกับคนฟังคนดูของคุณมั่ง
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบทำให้แบบจนมามาถึงว่าผมพูดว่าผมไม่ได้สร้างแบบของด้วยด้วยตัวเองคนเดียวครับเหมือนแฟนเพลงทุกคนก็ร่วมกันมาทำให้แบบได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
คุณมีมอง step ต่อไปของคุณไหมว่าคุณอยากจะเป็นยังไงแบบหลังจากมีบ้านแล้วมีรถแล้ว
ก็ step ต่อไปก็อยากไปอยู่บริษัทพี่ป๊อปอยู่บริษัทพี่ป๊อป ฮะไปไปมีห้องเล่นเกมให้ผมสักอัน
กูจะบอกให้ว่าก่อนมาเนี่ยกูถ่ายบริษัทกูเลยของมึงอ่ะมาไกลกว่ากูหลายสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> จริง step ต่อไปผมก็ไม่มีครับพี่ป๊อป
อยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองไหม
อยากมีอยากมีความฝันอยากมี
อืมคอนเสิร์ตใหญ่ก็เนี่ยให้คนดูท่านผู้ชมไป support คอมเมนต์ไปเยอะกดดันแกรมมี่
อยากดูคอนเสิร์ตใหญ่โจอี้ภูวศิษฐ์ค่ะ
รัชมังคลาค่ะอย่างเงี้ย
รวมตัวกัน ห้าพัน คอมเมนต์
ห้าพัน คอมเมนต์ยังไม่ได้หนึ่งในสิบของรัชมังคลาเลย คุณต้องเยอะกว่านั้น โอเควันนี้เต็มที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนคุณโจอี้ที่บ้านเจอกันครับวอกแวก
วอกแวก